สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พบกับมานะพาแซ่บอีกแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้ได้แนวกินแบบง่ายๆแบบบ้านๆพี่น้อง ย่างกระเพาะหมูครับ ย่างกระเพาะหมูแล้วก็ ปิ่งปลาทูพี่น้อง กับแจ่วปลาแดก ผักกินกับก็มีถั่วฝักยาวแล้วก็ผักกาดแก้วหรือผักสลัดแก้วเนี่ยกรอบดีเลยพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง โอ้หลายความเลยน้องมาแซ่บๆนำกันกับมานะครับ ย่างกระเพาะหมูหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วปลาแดกคำแรก ผักนี่ก็แจ่วปลาแดกแซ่บพี่น้อง แซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ย บ่เหนียวเลยพี่น้อง มานั่งกินข้าวใต้ร่มไม้ ข้างที่ทำงานคือเก่าพี่น้อง เข้าท่าปั่นเรือพี่น้องเอ้ย ย่างกระเพาะหมู ปิ่งปลาทูจ้ำแจ่วปลาแดกโอ้คัก จะมาคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้มีแต่แนวแซ่บๆเลย แนวกินแบบบ้านๆแต่ ง่ายๆเลยพี่น้องแต่แซ่บระดับภัตตาคารเลยนะ <laughs> แต่ว่าบ่เคยกินหรอกว่าอาหารภัตตาคารก็ได้ เว้าไปซั่นล่ะ สำหรับผมบ่มีหยังมากมาย มีกินส่ำนี้ก็ หรูแล้ว แซ่บน้องเอ้ย ปิ่งปลาทู ลองจัดมึงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง กินมุมมามบ่สุภาพเรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ลมก็เย็นว้อยๆคือเก่าเนาะ ข้าวก็หมดพี่น้องบัด มื้อนี้คือสิกินได้หลายบัด ได้ข้าวมาหน่อย ลางมื้อมีข้าวมาหลายผัด กินก็บ่หมด เป็นบางจังหวะพี่น้อง พอดีอิ่มพี่น้อง บ่แน่น บ่แน่นแฮง ฝากพี่ต้อนน้องไว้คือเก่าพี่น้อง แนวแซ่บๆ ย่างกระเพาะหมู ปิ่งปลาทู แจ่วปลาแดก แบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาแหละพี่น้อง แซ่บคัก ลองเบิ่งพี่น้อง ลองจัดเบิ่ง ย่างกระเพาะหมูหอมๆ หมักดีๆ มาย่าง สิตำน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มหยังก็แซ่บคือกันครับพี่น้อง ว่าแต่เฮาหมักดีๆ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจจากพี่จากน้องสู่ผู้สู่คนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับเด้อ จั่งใดมานะก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มานะเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆ ไป อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนี่พี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อครับ จั่งใดก็คอยเบิ่งคลิปหน้าว่ามานะสิได้หยังมาพาพี่พาน้องแซ่บอีกครับ ติดตามด้วยในช่องมานะพาแซ่บ พี่น้อง สั่นกระดิ่งนำ จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของมานะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จะได้หนีจากพี่จากน้องละ ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับ สวัสดีครับ